สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับช่อง BBB พารวย channel อีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เนาะ บีก็จะมาคำนวณแนวทาง จะมาเจาะ จะมาฟันเน้นๆ แนวทางฮานอยพิเศษ แนวทางฮานอยปกติ และก็แนวทางฮานอย วี ไอ พี ให้เหมือนเดิมนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปคำนวณนะคะ ของวันที่ สิบสอง เนาะ เรามาดูผลของวันที่ สิบเอ็ด ก่อนนะคะ ที่ บี วางให้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย วี ไอ พี นะคะ แนวทางฮานอยพิเศษนะคะ ของวันที่ สิบเอ็ด เนาะ บี ให้เลขวิน เก้าห้าสองหกแปดศูนย์ นะคะ และ บี ให้วิ่งรูดนะคะ ให้อัด เจ็ด และให้รอง ห้า เนาะ ผลที่ออกของแนวทางฮานอยพิเศษของวันที่ สิบเอ็ด นะคะ ศูนย์สองเจ็ดศูนย์สอง นะคะ ผลที่ออก ศูนย์สองเจ็ดศูนย์สอง เนาะ บี ฟัน เจ็ด อัด เจ็ด นะคะ ของเรานะคะ ก็เข้าที่วิ่งรูด เจ็ด เนาะ ตัวรองของเราก็ไม่มานะคะ ห้า นะ สำหรับเลขวินนะคะ ก็แตกที่ ศูนย์สอง นะคะ ใครตามเลขวินนะคะ ก็ได้นะคะ แล้วก็ใครตามวิ่งรูดนะคะ บี ให้อัด เจ็ด เนาะ ก็มาชัวร์ๆเลยนะคะ แล้วก็เรายังเจาะแตกที่ เจ็ดสอง นะคะ เราเจาะแตก เจ็ดสอง ด้วยเนาะ ใครตามนะคะ บี ก็ดีใจด้วยนะ เพราะว่าของเราแตก เจ็ดสอง เน้นๆนะคะ แล้วก็เข้าวิ่งรูด เจ็ด แล้วก็แตกเลขวิน สองศูนย์ ด้วยเนาะ บี ให้ สองเจ็ดหก และ สองเจ็ดแปด ออก ศูนย์สองเจ็ด อือหือ นิดเดียวนะคะ เกือบแตก สาม ตัวเนาะ ใครที่ตามแนวทางฮานอยพิเศษก็ไม่ผิดหวังนะคะ เราไปตามกันต่อที่แนวทางฮานอยปกติกันเลยค่ะว่าเข้าหรือเปล่าเนาะ แนวทางฮานอยปกติของเรานะคะ วันที่ สิบเอ็ด เนาะ บี ให้เลขวินนะคะ ห้าสองสามเจ็ดศูนย์หก เนาะ และให้วิ่งรูดนะคะ บี ให้อัดศูนย์นะคะ และให้ลองสี่เนาะ ผลที่ออกนะคะ ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ห้า เนาะ ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ห้า นะคะ ผลที่ออกนะคะ บี ให้อัดศูนย์ฟันศูนย์นะคะ ของเราก็เข้าวิ่งรูด นะคะ ตัวอัดเนาะที่ B ให้อัด แล้วก็เลขวินของเราก็แตกที่ศูนย์ห้าเนาะ ใครตามเลขวิน B ก็ดีใจด้วย และใครวิ่งรูดอัดศูนย์ตามที่ B บอก B ก็ดีใจด้วยนะคะ ตัวเจาะของเราเนาะ B คิดเยอะไปหน่อยนะคะ ไม่เข้าเนาะ ก็ต้องขออภัยที่ตัวเจาะด้วยนะ ของเราฮานอยปกติของเราก็แตกเหมือนกันนะคะ ยังไงเราไปตามกันต่อที่แนวทางฮานอย วี พี เลยนะคะ ว่า B จะให้ตัวไหนเนาะ แนวทางฮานอย วี พี ของวันที่สิบเอ็ดเนาะ B ให้เลขวินนะคะ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เนาะ และให้วิ่งรูดนะคะ B ให้อัดสี่และให้รองหนึ่งนะคะ B ให้อัดสี่ หนึ่ง และสี่ สาม เนาะ ผลที่ออกนะคะ สอง สี่ สาม สี่ ห้า เนาะ ของเรานะคะ มาดูที่เลขวินก่อนเนาะ เลขวินของเรานะคะ ก็เจาะแตกที่สี่สามนะคะ แล้วก็แตกสี่ห้าด้วยเนาะ อันนี้คือมาบนล่างนะคะ แต่สามตัวของเราไม่แตกเนาะ สำหรับเลขวินนะ และตัววิ่งรูดเนาะ B ให้อัดสี่นะคะ ก็มาเด้งบนล่างนะคะ สำหรับวิ่งรูดเนาะ ตัวเจาะของเรานะคะ B ก็เจาะแตกตัวอัดสี่สามนะคะ ใครที่ตามนะ B ก็ดีใจด้วยนะ และสามตัว B ให้ห้าสี่สาม ออกสองสี่สามนะคะ ห้าสี่ก็ มาล่างนะคะ ใครที่ตามนะคะ ของแนวทางฮานอยวันนี้เนาะ แตกทั้งสามฮานอยเลยนะคะ และก็มาแต่ตัวที่ B ให้อัดนะคะ ตัววิ่งรูดอัดก็มา เลขวินก็แตกทั้งสามฮานอย และก็เจาะเข้าสองฮานอยเนาะ ใครที่ตามวันที่สิบเอ็ดก็ไม่ผิดหวังนะคะ ยังไงเราไปชมกันเลยค่ะว่า B จะเจาะแนวทางฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย วี ไอ พี ของวันที่สิบสองให้ตัวไหนนะคะ ไปชมกันเลยจ้า เรามาชมกันต่อที่แนวทางฮานอยพิเศษของวันที่สิบสองเลยนะคะ แนวทางฮานอยพิเศษของวันที่สิบสองนะคะ B จะให้เลขวิน ศูนย์ สี่ เก้า ห้า หก เจ็ด นะคะ ตัววิ่งรูดนะคะ B จะให้ อัดเจ็ดนะคะ และให้รองศูนย์เนาะ B จะให้อัดเจ็ดและให้รองศูนย์นะคะ B จะเจาะให้เจ็ดสี่นะคะ เจ็ดหก และ เจ็ดเก้า นะคะ ตัวรองนะคะ B ก็จะให้ ศูนย์สี่ นะคะ ศูนย์ห้า และ ศูนย์เก้า นะคะ แนวทางฮานอยพิเศษของวันที่ สิบสอง เนาะ B จะให้อัด เจ็ด นะคะ เน้น เจ็ดหก และ เจ็ดเก้า นะคะ ตัวรองนะคะที่ B ชอบส่วนตัวนะ B ชอบ ศูนย์ห้า นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ไม่ชอบตัวเจาะที่ B วางให้ B จะย้ำเสมอนะคะ ว่าสามารถจับเจาะเองได้ สามารถดูตัวเด่นที่เลขวินได้เลยนะคะ และสูตรเลขวินเนาะ B จะไม่เจาะให้นะคะ ให้พี่ๆจับเจาะเองเนาะ แต่สูตรที่ B จะมาเจาะมันก็คืออีกสูตรหนึ่งนะคะ เราจะไม่เกี่ยวกันนะคะ อันนี้ก็คือสูตรหนึ่งและสูตรสองนะคะ ที่ B ให้เลขเด่นวินเนาะ แนวทางฮานอยพิเศษนะคะ B ก็จะไม่ได้เจาะเบิ้ลให้ด้วยนะ พี่ๆสามารถจับใส่เองได้นะคะ สามตัวเนาะ B จะให้ สองเจ็ดหก นะคะ และ สองเจ็ดเก้า นะคะ B จะฟันนะคะ เจ็ดหก เนาะ B จะฟัน สองเจ็ดหก นะคะ อัดเจ็ด ฟัน เจ็ดหก นะคะ ยังไงพี่ๆท่านใดนะคะ ที่รับชม B อยู่ณตอนนี้เนาะ B ก็ฝากพี่ๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเข้ามารับชมใหม่หรือว่า พี่ๆที่ติดตาม B อยู่แล้วเนาะ B ก็ฝากพี่ๆที่น่ารักทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้ B ด้วยนะคะ เพราะว่า B ก็ตั้งใจวางแนวทางให้เป็นอย่างยิ่งเนาะ เพื่อที่จะ มาวางแนวทางให้พี่ๆได้ตัดสินใจนะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะสำหรับแนวทางที่บีวางให้เนาะ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ยังไงบีก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม ให้บีด้วยเด้อ พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่แล้วนะคะ สามารถเปิดใจ ชมช่องน้อยๆของบีและติดตามและกดติดตามให้บีได้เลยนะคะ ยังไงบีก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆที่น่ารักทุกคนนะ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้บีนะคะ เราไปตามกันต่อที่แนวทางฮานอยปกติของวันที่ สิบสอง กันเลยค่ะ ว่าบีจะเจาะให้ตัวไหนเนาะ แนวทางฮานอยปกติของวันที่ สิบสอง นะคะ บีจะให้เลขวิน ศูนย์ สอง สี่ แปด เก้า ห้า นะคะ ตัวเด่นรองเนี่ย B จะให้เด่นสองนะคะ และให้รองสี่เนาะ บี จะเจาะให้สองสามนะคะ สองห้า และสองแปดนะคะ ตัวรอง บี ก็จะเจาะให้สี่สาม สี่ห้า และสี่เจ็ดนะคะ แนวทางฮานอยปกตินะคะ B ฟันสองนะคะ เน้นสองห้าและสองแปดนะคะ สำหรับสามตัวเนาะ B ก็จะให้สี่สองห้านะคะ แล้วก็สี่สองแปดเนาะ B ฟันสองเน้นสองห้าอัดสองแปดนะคะ ที่ B ชอบคือสองแปดและสองห้านะคะ ตัวรองนะคะชอบส่วนตัวเนาะ B ชอบสี่ห้านะคะ B ฟันสี่สองแปดนะคะ ของแนวทางฮานอยปกติเนาะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่รับชมอยู่ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเด้อ ไม่ใช่ว่า B ฟันตัวไหนแล้วอัดเต็มที่ไม่ได้นะคะ บางที B ก็พลาดก็มีนะคะ ยังไงก็พิจารณากันด้วยนะคะ เราไปตามกันต่อที่แนวทางฮานอย วี พี เลยเนาะว่า B จะเจาะให้ตัวไหนนะคะ แนวทางฮานอย วี พี ของวันที่สิบสองเนาะ B ก็จะให้เลขวินนะคะ ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด เก้า สอง นะคะ B จะให้อัดเก้านะคะ และให้รองศูนย์นะ B จะให้อัดเก้าและให้รองศูนย์นะคะ B จะเน้น เก้าสอง เก้าสาม และ เก้าห้า นะคะ ตัวรอง B จะเจาะให้ ศูนย์สอง ศูนย์สาม และ ศูนย์ห้า เนาะ สำหรับสามตัวนะคะ B ก็จะให้ ห้าเก้าสอง และ ห้าเก้าเก้า นะคะ ห้าเก้าสอง และ ห้าเก้าเก้า นะคะ แนวทางฮานอย วี พี B ฟันเก้านะคะ อัด เก้าศูนย์ และ เก้าสอง นะคะ อัด เก้าศูนย์ และ เก้าสอง เนาะ ตัวรอง B ชอบ ศูนย์สอง นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดไม่ชอบตัวเจาะที่ B เจาะให้นะคะ ก็สามารถจับเจาะเองได้เนาะ แล้วก็แนวทางฮานอยพิเศษของเราก็แตกทั้งสามฮานอยนะคะ และวันที่สิบสอง B ก็ขอให้เป็นดังเช่นของวันที่สิบเอ็ดนะคะ ให้แตกทุกๆฮานอยเลยเนาะ ยังไงวันนี้ B ก็มาวางแนวทางให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากพี่ๆทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ B โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ B ด้วยเด้อ ถ้าใครกดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ บีก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกสิ่งอย่าง ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจดีๆให้กันเนาะ ยังไงบีก็จะมาวางแนวทางแบบนี้ให้ทุกๆวันนะคะ วันนี้บีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ